เลิกงานแล้วครับขึ้นไม่ไหวครับ เอ้ยช่วยดันตูดหน่อย ดันตูดหน่อยดันตูดหน่อยโอ้ยไหวเว้ย ย้ายทุกวันครับอันนี้ปากบ่อนะ เราจะไม่นอนบ่อไม่มีการนอนบ่อครับ มีแต่ย้าย ลาดยางหมดแล้วครับโซนนี้ไม่มีลูกรังให้ขึ้น มา เพราะว่า บ้านเรามันเจริญมาก เจริญซะจนแบบไม่มี หนทางลูกรังหรือว่าดิน หนทางดินให้วิ่งครับ มีแต่แบบนี้เลยทางเข้านานะเนี่ย แน่นอนมาก สำหรับเมืองไทยครับ เดี๋ยวมาดูคนกรุงเทพขึ้นกัน ว่าจะพิสดารไหม ถ่ายดูหลายๆรอบครับ เผื่อคนได้เอาไปปรับใช้ อันนี้กดเลยครับดึงเข้าหาตัว หากเลยครับอุ้ย เสียงอะไรวะลั่น บรึบ เขาจะเดินขึ้นเลยนะ เดินขึ้นแบบไม่ต้องค้ำบรึบ เออ มาเลยเลยพี่ สู้เขาสู้เขา เออ เออ รถต้องมีแรงเติบนะ <laughs> ต้องมีแรงเติบถึงจะเดินขึ้นมาไม่ต้องค้ำ หันหลังไปค้ำ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นแล้วพี่ มาอีกนิดนึง โอ้ยข้างหลังทำไมมัน ย้ายเอาเยอะแต่ว่า บิดหลังหน่อยแล้วพี่ โอ้ กว่าจะขึ้นได้ เออ บิดมาอีกนิดนึง เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวก็สวิงมาแล้วครับ เรียบร้อย แซม เดี๋ยวเช็คน้ำมันแมคโครให้หน่อยเด้อ โอเค ออกเดินทางครับ เลยไปเลย